ลุง วันนี้ลุงพามาที่นี่ทำไมอ่ะมันเงียบจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังเลยนะ
เอ็งใจเย็นก่อน ที่นี่มันไม่ใช่ที่ไหนหรอกเหน่ง มันคือข้างในเอ็งเองนั่นแหละ
ฮะผมอยู่ในผมเหรอโอ้ยลุงผมเวียนหัวแล้วเนี่ย
เหน่ง เอ็งเคยสงสัยไหมว่าก่อนที่เอ็งจะเป็นเอ็ง ก่อนจะมีร่าง ก่อนจะมีชื่อ ก่อนจะมีความทรงจำ เอ็งเคยเป็นอะไรมาก่อน
ก็ยังไม่เกิดมั้ง
ไม่ใช่แค่นั้น เอ็งไม่ใช่ไม่มี แต่เป็นอย่างอื่นที่ลึกกว่า เก่ากว่า นิ่งกว่า และจริงกว่า
ลุงเมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงของความว่าง ไม่ใช่ว่างเปล่า แต่ว่างแบบที่ทุกอย่างซ่อนอยู่ข้างใน เอ็งเรียกมันว่าฉันไม่ได้ เพราะจุดนี้ยังไม่มีฉันให้พูดถึง
ลุงผมเริ่มกลัวละเหมือนตัวหายครึ่งหนึ่งอะลุง
เอ็งไม่ต้องกลัว เพราะเอ็งเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน นานมาก จนจำไม่ได้แล้ว ทีนี้คือก่อนจะมีตัวตน ไม่มีร่าง ไม่มีชื่อ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต แต่มีรู้ บางเบา แผ่วเหมือนเงาแสงแรกก่อนอรุณ
งั้นตอนนั้นผมเป็นอะไรอะลุง
เอ็งเป็นความสามารถที่จะรู้แค่นั้น ยังไม่ใช่คน ยังไม่ใช่ชีวิต แต่ไม่ใช่ความว่างเปล่า
โอ้ยลุงแสงอะไรแวบๆผมตกใจหมด
นั่นแหละ ข้อลางของการเกิด ดวงรู้เริ่ม สั่นครั้งแรก เบามากจนแทบไม่มีอะไรเห็น มันคือความรู้สึกว่าฉันจะมีตัวตน แต่ยังไม่มีตัวตนจริงๆ เองกำลังได้ยินเสียงเก่าที่สุดในชีวิตตัวเอง
หมาจิบะเองก็เคยอยู่ตรงนี้เหรอ
ทุกดวงจิตเคยผ่านที่นี่ ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งดาว เพียงแต่พอเกิดเป็นคนสมองใหม่มันลืมหมด แต่เองกำลังจะจำได้ทีละนิดแล้วล่ะ
ลุงแล้วนี่คือแค่ตอนแรกเหรอ
เองอย่าเพิ่งตกใจ นี่แค่ประตูของจักรวาลในตัวเอง ข้างหน้ามันลึกกว่านี้เยอะ แต่ก็สวยกว่านี้ และจริงกว่านี้ จนเองจะร้อง อ๋อ กูเป็นแบบนี้เอง
ลุงผมพร้อมเดินต่อละไปตอนที่สองกันเลยได้ไหม
ได้สิ งั้นเองเก็บใจให้นิ่ง หายใจลึก แล้วก้าวต่อไปสู่ ตอนที่สอง เมื่อแรงกำดีสั่นครั้งแรก